อยากรู้กันไหมคะว่า DMP Baby Bath 6 สูตร เลือกสูตรไหนดี เดี๋ยวพาลองกันทุกสูตรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตามต้นคลิปเลยค่ะไอได้หยิบเอา DMP Baby Organic สบู่เหลวอาบและสระผมที่หลายๆคนเนี่ยรีวิวกันมาบอกว่าหอมมาก แม้แต่ไม่ใช่กลุ่มแม่นะคะ ก็ยังเอาไปใช้กันเลยค่ะ เพราะว่าอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็หอมติดผิวมากเป็นที่เลื่องลือนะ ถ้าใครไม่เชื่อนี่ไปกด search ดูได้เลยนะคะ ว่ามีรีวิวที่แบบเป็น real user จริงๆเนี่ยเขารีวิวกันไว้เยอะมากๆ หลายคอมเมนต์บอกว่ากลิ่นหอมติดผิวมาก เพราะฉะนั้นฉันจะไม่พลาดสิ่งนี้เนี่ยแหละที่อยู่ตรงหน้าอายจัดมาแล้วครบ 6 สีนะคะ อ่านมาข้างหลังแล้วเขาบอกว่าสูตรและกลิ่นยังเหมือนเดิมยังคง original แต่เปลี่ยนแค่แพ็กเกจให้ดูน่ารักสดใสน่าใช้ ขอแอบกระซิบนะคะ เมื่อก่อนนี้ 30 ปีที่แล้วตอนนี้ฉันยังเป็น baby น้อยอยู่นะคะ คุณแม่บอกว่าเราใช้กลิ่นนี้จ้าสีเหลืองขวดนี้เลยนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่ามันหอมติดผิวมากแล้วก็ล้างออกง่ายคอมเมนต์แม่มา 30 ปีที่แล้วก็ยังเหมือนคอมเมนต์ปัจจุบันนะคะทำให้อายอยากรู้เลยว่าวันนี้อายมีลูกแล้วอะอ้าวทำไมอะเลื่องชื่อเหลือเกินเรื่องความหอมเนี่ยมันติดผิวจริง ๆ หรือเปล่า แล้วตอนนี้ยังดีอยู่เหมือนเดิมไหม แล้วปัจจุบันเขาอัปเกรดอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ วันนี้ไปค่ะ ตามเสียงเลื่องชื่อลือชาเดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ ทุกสูตรอ่อนโยนมาก ๆ ด้วยออร์แกนิก pH 5.5 ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนัง และปราศจาก7สารระคายเคืองผิวได้แก่ Paraben Formaldehyde SLS DEA Alcohol Phthalate Triclosan มั่นใจได้ว่าไม่ทำให้แพ้ระคายเคืองผิวลูกแน่นอนค่ะ และทุกอันเป็นสูตร Head to Toe ทั้งอาบและสระทุกสูตรเลยค่ะ สีชมพูอ่อน Ultra Sensitive สำหรับผิวแพ้ง่าย สีเขียวอ่อน Rose Hip สำหรับผิวและผมที่นุ่มสลวยค่ะ สีเหลือง Sunflower ชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความสมดุล สีฟ้าอ่อน Pure Natural คงความอ่อนเยาว์ สีน้ำเงิน Double Milk ผิวเนียนนุ่ม และสีชมพูซากุระช่วยให้ผิวกระจ่างสดใสค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ทุกกลิ่นกันเลยค่ะ พร้อมแล้วเริ่มด้วยสีชมพูสูตร Ultra Sensitive หอม หอมแบบดอกไม้ดอกไม้ค่ะ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับแป้งเด็กค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อมาสีเขียวค่ะ Rose Hip อันนี้คือกลิ่นผลไม้ออกมาเลยค่ะทุกคน แนวแบบ fruity แล้วก็มีความ fresh กลิ่นที่ 3 นะคะ Sunflower สีเหลืองค่ะ อันนี้กลิ่นนี้ไอคุ้นเคยเพราะไอเคยใช้ นี่ กลิ่นนี้ก็จะเหมือนหอมเบาๆนะคะ จะหอมเบาๆ แล้วก็อุ่นๆ ให้ความรู้สึกแบบ มีน้ำมันของน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันอยู่ หอมแบบ original ของ DMP เลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Pure Natural นะคะ Pure Natural จะให้อารมณ์ของความหอมที่ดูสดชื่นแล้วก็มีความ fresh เข้ามา Pure Natural ก็จะหอมแบบสบายๆแล้วก็หอมแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะต่อมานี่เลยค่ะ Double Milk ค่ะ Double Milk สีน้ำเงินสูตรอื่นเนี่ยจะเป็นเจลใสนะคะสูตร Double Milk ก็จะเป็นแบบนี่เลยค่ะ milk แบบนมเลยค่ะDouble Milk ก็ยังมีความหอมธรรมชาติหอมดอกไม้อยู่นะคะแต่เพิ่มเติมตรงที่มี texture ที่มีความนมมากขึ้น หอม <laughs> หอม ยังมีความรู้สึกสดชื่นอยู่ไม่ได้ทิ้งความสดชื่นออกไปแต่ยังได้ความนมเข้ามาหอมละมุน ละมุนผิวมาก หอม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 ชอบชอบอ่ะสุดท้ายนะคะนี่ซากุระสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่กับซากุระนำมาเลยค่ะเหมือนกลิ่นอมหวานซ่อนเปรี้ยว จะเป็นความแบบสดชื่นอีกเหมือนกันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้และจะเป็นกลิ่นแนวของผลไม้มากกว่า ชื่นใจอ่ะตอนนี้นะคะไอก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะปรากฏรู้สึกว่าหอมติดผิว แม้ว่าเราจะผ่านการล้างน้ำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟองเนี่ยล้างออกง่ายนะคะไอแค่แบบวักน้ำใส่มานิดเดียวเองก็ล้างออกสบายผิวมากแล้วก็มีกลิ่นหอมที่ติดผิวที่สำคัญเนี่ยมันไม่เหนอะหนะแล้วก็หลังจากล้างเสร็จเนี่ยผิวไม่แห้งตึงด้วยค่ะ เอาละค่ะรู้จักกันทั้ง 6 สูตรเป็นอย่างดีแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ล็อกกี้พินดาจะเลือกอาบมา 2 กลิ่นนะคะล็อกกี้จะใช้สีเขียวอ่อน Rose Hip หอมสดชื่นมีกลิ่น fruity เบาๆค่ะน้องพินดาจะใช้สีชมพูอ่อน Ultra Sensitive นะคะหอมละมุนอ่อนโยนกลิ่นนี้เนี่ยขึ้นชื่อหอมมากๆนะคะหอมแบบสไตล์แป้งเด็กเลยค่ะตอนนี้นะคะก็จะปล่อยเขาสองคนน่ะเล่นน้ำเล่นฟองกันไปสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนแล้วก็กลิ่นหอมๆแบบนี้ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะคะแล้วก็อารมณ์ดีด้วยค่ะ
หอมมากครับ
หอมไหม หอมไหม หอมหอมไหม หอมสิ เอาละค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาทาโลชั่นให้ผิวชุ่มชื้นกันต่อนะคะวันนี้ไอใช้โลชั่นออร์แกนิก DMP สูตร Double Milk ค่ะทาให้ล็อกกี้ด้วยนะให้ผิวชุ่มชื้นคูณ2นะคะคืนนี้นอนหลับเนี่ยกลิ่นหอมฟุ้งทั้งคืนแน่นอนค่ะหอมไหมคะ
หอมค่ะ
เอาละค่ะ แกะเรียบร้อยทุกขวดลองใช้ลองดมกลิ่นแล้วนะคะ ถือว่าทุกคนตอนนี้โดนป้ายยาความหอมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่และก็คุณลูกก็สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ จะได้มีผิวหอมหน้ากอดหอมติดผิวแล้วก็ผิวก็ยังนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นอยู่ค่ะที่สำคัญนะคะ ขวดนึงเนี่ยใช้ได้นานมาก แล้วก็ราคาไม่แพงเหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้เลยค่ะ ใครอยากลองกลิ่นไหนนะคะ ก็สามารถหาซื้อ DMP Baby ได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook ของ DMP Baby Club ค่ะ และช่องทางออนไลน์นะคะ ก็ยังมีที่ Lazada Mall ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอายต้องลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝาก DMP Baby ไว้ด้วยนะคะ กลิ่นหอมจริงถูกใจค่ะอายลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ